สำนวน ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ หมายถึงอะไร เจ็ดย่านน้ำ มีอะไรบ้าง สำนวน ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานอธิบายว่าเป็นภาษาปาก เป็นคำวิเศษณ์หมายถึง ทั่วทุกแห่งหน มักใช้ในรูปประโยคเช่นฉันไปเที่ยวมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำแล้ว โดยนอกจากร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำก็ยังมีร้อยเอ็ดเจ็ดคาบสมุทร ร้อยเอ็ดเจ็ดพระนคร ร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมือง ซึ่งใช้ในความหมายเช่นเดียวกันทั้งหมด ร้อยเอ็ดไม่ใช่จำนวนหรือเลข 101 แต่มีความหมายโดยเปรียบเทียบว่ามีจำนวนมากมาย เพราะมากกว่าร้อยไปหนึ่งหรือ 100 บวกหนึ่ง ส่วนคำว่า เจ็ดย่านน้ำ อาจเชื่อมโยงกับทะเลทั้งเจ็ดแห่งตามคติความเชื่อโบราณ ในไตรภูมิ กล่าวถึง เขาพระสุเมรุ ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางจักรวาล มีทิวเขาล้อมรอบสลับกันเป็นชั้นๆ ได้เจ็ดชั้น ทิวเขาทั้งเจ็ดมีชื่อเรียกต่างกันโดยลำดับคือ ยุคนธร อิสินธร กรวิก สุทัศน์ เนมินทร วินตกะ และอัสสกัน รวมกันเรียกว่าเขาสัตตบริภัณฑ์ สัตตะหมายถึงเจ็ด โดยระหว่างทิวเขาแต่ละแห่งก็จะคั่นด้วยทะเลเจ็ดแห่งและมีชื่อเดียวกันทั้งหมดว่า สีทันดร เนื่องจากสีทันดรเป็นทะเลที่มีความกว้างใหญ่ไพศาล จึงอาจเป็น เจ็ดย่านน้ำ ที่ถูกนำมาเชื่อมกับ ร้อยเอ็ด กลายเป็น ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ สีทันดรไม่เพียงมีขนาดกว้างใหญ่ แต่ยังลึกสุดขั้วไม่มีสิ่งใดลอยอยู่ได้แม้กระทั่งขนนก แววหางนกยูง การจะข้ามทะเลแห่งนี้ต้องเหาะเพียงอย่างเดียว ขนาดพญาครุฑยังต้องใช้พละกำลังมากกว่าจะข้ามพ้น ดังที่บทละครเรื่องกากีได้พรรณนาถึงสีทันดรว่า สัตตภัณฑ์คั่นสมุทรใสสี แม้นจะขว้างแววหางมยุรีก็จมลงถึงที่แผ่นดินดาน ด้วยน้ำนั้นสุขุมละเอียดอ่อนจึงชื่อสีทันดรอันไพศาล ประกอบหมู่มัจฉากุมภาพาลคชสารเงือกน้ำแลนาคิน ผู้ใดข้ามนทีสีทันดรก็ม้วยมร เป็นเหยื่อแก่สัตว์สิ้น แสนมหาพระยาครุฑยังเต็มบินจึงล่วงสินธุถึงพิมานทอง อย่างไรก็ตาม เจ็ดย่านน้ำ อาจมีความเชื่อมโยงกับทะเลเจ็ดแห่งในคัมภีร์อินเดีย อาจารย์สุจิตต์ วงษ์เทศ อ้างจากหนังสือภูมิศาสตร์สุนทรภู่ของกาญจนา คอพันธ์ ดังนี้ ทะเลน้ำเค็มเรียกว่าลาวัน เป็นทะเลล้อมชมพูทวีป อินเดีย ทะเลน้ำอ้อยเรียกว่าอิกอสุรโสทะ เป็นทะเลล้อมปลักษทวีป หมายถึงพม่า ทะเลน้ำผึ้งเรียกว่าสุรา บางแห่งเป็นเมรัย เป็นทะเลล้อมสาลมาลีทวีป หมายถึงมลายู ทะเลเปรียงเรียกว่าสาปี เป็นทะเลล้อมกุสทวีป หมายถึงหมู่เกาะซุนดา ทะเลน้ำนมเปรี้ยวเรียกว่าทธิมันทะ เป็นทะเลล้อมเกรานจะหรือโกนจาทวีป หมายถึงจีนใต้ ทะเลน้ำนมเรียกว่าทุคอทะหรือกอสิรอ เกษียรสมุทร เป็นทะเลล้อมสักกทวีป หมายถึงสยามกัมโพชอ ทะเลน้ำธรรมดาเรียกว่าชนหรือโตยัมพุที่เป็นทะเลล้อมบุษกรทวีป หมายถึงจีนเหนือ ไม่ว่าเจ็ดย่านน้ำจะหมายถึงมหาสมุทรหรือทะเลเจ็ดแห่งที่ใดเรื่องนี้อาจเป็นเพียงการลากเข้าความเพื่อเชื่อมโยงเจ็ดเข้ากับเรื่องหรือคติความเชื่อนั้นๆหรือแท้จริงแล้วคำว่าเจ็ดย่านน้ำที่ตามมาหลังร้อยเอ็ดอาจไม่ได้หมายถึงทะเลแห่งใดแต่อาจพูดขึ้นเพื่อให้สัมผัสกับคำว่าเอ็ดตามลักษณะคำคล้องจองของไทยเพียงเท่านั้น